โอเคผมสำหรับกิจกรรมค่ำคืนนี้นะครับผมเป็นในส่วนของกิจกรรมโลหิตแห่งเงานะครับผมเป็นในส่วนของ skin ใหม่นะครับเป็น skin แมลงป่องใช่ปะไม่รู้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันนะครับผมมันเป็นสีทองแบบนี้โคตรสวยเลยนะผมเป็นท่าของไอ้ตัวเนี้ย นี่ตัวนี้นะผมเดี๋ยวพี่จะไปใช้แล้วก็ไปสุ่มให้ดูนะครับผมว่ามันหมดกี่เพชรสำหรับกิจกรรมนะครับผมคือหลังตอนนี้คือพี่หายไปจาก Free Fire หลายวันเลยนะครับผมเดี๋ยวจะไปได้ฟังนะครับ คนอื่นเลยนะผมน้องๆคนไหนยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กดตามนะผมก็สามารถกดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดตามให้พี่ด้วยนะผมเพื่อจะ ไป ดูในเกมกัน โอเคถ้าพร้อมกันแล้วไปดูคลิปกันเลยดีกว่าครับผมไป let's go let's go โอเคผมก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ EXD`Gamer นะครับ โอเคผมสำหรับกิจกรรมค่ำคืนนี้นะครับเป็นในส่วนของกิจกรรมท่าทางพิเศษนะครับผมเป็นท่าทาง แมลงป่องอ่ะเป็นท่าพิเศษของตัวละครหรือมั้งนะครับผม เดี๋ยวพี่จะพาดูนะผมว่ามันมารูปแบบไหนแล้วก็มันจะสวยเท่ขนาดไหนนะครับสำหรับท่าทางนะครับ ก่อนอื่นเลยนะผมน้องๆคนไหนที่ยังไม่ได้เติมเพชรนะสามารถไปเติมได้ที่เพจ นี่เลยครับผม Easycard นะมีทั้งมีพาแล้วก็มีทั้ง UID นะมี2รูปแบบก็สามารถไปเลือกเติมกันได้นะครับตามนี้เลยนะครับผมลองไปเติมกันดูนะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวพี่จะพาไปดูนะครับผมว่าจะสวยเท่ขนาดไหนสำหรับชุด เป็นในส่วนของชุดไม่ใช่ชุดติดท่าทาง ตอนนี้เว้ยพี่รู้สึกว่าตอนที่ติดไอ้พวกไอ้เกม Minecraft เซิร์ฟ พี่คิงจัดนะครับผมเลยไม่ได้มาเล่นมาทำคลิปให้น้องๆดูเลยช่วงเนี้ย ลงคลิป Minecraft เซิร์ฟ Minecraft Star My Star ของพี่คิงอ่ะ มารีเล่นกับมารีสวยมากอะไรต่างๆนะครับผม ใครที่ยังไม่ดูคลิปก็สามารถไปดูคลิปพี่ได้นะครับผมแล้วก็พี่ stream ประมาณ9โมงนะครับตอนกลางวันอ่ะ9โมง10โมงนั่นแหละนะผมตอนเช้าเนาะแล้วก็มา stream ถ้าไม่ตอนเช้าก็อีกทีหนึ่งก็ บ่าย 2นะครับบ่าย 2นั่นแหละประมาณนั้นนะครับผมก็ฝากกันด้วยนะครับใครอยากดู stream Minecraft เซิร์ฟพี่คิงนะครับผมเซิร์ฟวีนะ อันนี้ก็เป็นในส่วนของท่านะครับผมนี่ เท่นะครับ นี่เป็นท่าทางอันนี้คือพิเศษนะแต่ดูเริ่มต้นนะ อันนี้เป็นสีแดงนะครับผมที่มันดูดเลือดอ่ะไว้ง่ายที่มันดูดเลือดอ่ะอันนี้ก็คือท่าพิเศษสีทอง แต่มันก็เท่เท่เหมือนกันนั่นแหละท่าผมอันนี้ก็เท่จริงอันนี้ก็เท่โอเคงั้นเอาเป็นว่าย้อมแมวเฉยๆย้อมสีแมว นี่คือวิกเตอร์ อยากได้นี้ว่าแต่ไม่เป็นไรเอานี้ว่าของใหม่แล้วก็เป็นในส่วนของชุดนะครับผมชุดใหม่อุ้ยชุดเสียป๋าจัดเลยชุดเนี้ย โอ้ลองดูรองเท้าดิ ดูรองเท้าดิเฮ้ย โอ้โคตรเท่ว่ะโคตรเท่ว่ะ สวยๆงั้นเอาชุดใหม่ไปเลยครับผม ไปครับ หมอตู้มันกี่เพชรเอ่ย ไม่รู้ว่าหมอตู้กี่เพชรวะ การันตี6ครั้งรับรางวัลใหญ่อ๋อหมอตู้ตรงนี้ว่ะ กิจกรรมแบบนี้อ่ะหมดไม่เยอะนะครับผมกิจกรรมแบบนี้ คือหมดแบบน้อยจะจัดนะครับ 5บวก25บวก65บวก145บวก295บวก495เฮ้ยมัน1,030เพชรเองคนดูกิจกรรมนี้ไม่เยอะว่ะแต่ถ้าเราออกก่อนอ่ะเราก็จะได้ ถูกกว่าปกติแต่ตอนนี้คือพี่ยังไม่มีเอ้ยอันนี้กระเป๋ายศแมวใช่ปะไม่รู้ว่า เป็นยังไงวะไม่ค่อยสวย แล้วก็นี้มันมีชุดเอ้ยมีตัวละครด้วยนะครับใครยังไม่มีตัวละครไอ ไรออนนะครับผม ไปครับผมครั้งแรกนี่ก็คือชุด พี่ชอบชุดมันนะรู้สึกว่าเป็นแบบเสียจัดทำไมมันตุงยังวะ นี่ท่าทางมันประมาณนี้นะผมขอดูใหม่ เท่วะ นี่ กดไปเลยครับ สวยกระเป๋าก่อนอันดับแรก เฮ้ยอย่าบอกนะ อย่าบอกนะว่าพี่ได้ท่าทางเลยเหรอ ใช่ไหม เอ้ยใช่ด้วยนะครับคือได้ท่าทางเลยแหละ สวยป่ะ สวยป่ะ ไอ้ประเด็นคือทำไมมันได้ไวจังวะ ชุดแมวแล้วชุดแมวแล้วไม่สวย ตอนแรกว่าจะเอา เดี๋ยวเราไปใส่ตัวละคร ไม่ต้องใส่ตัวละครนะใส่ท่าของมันก็พอแล้ว ท่าของมันก็แบบไหนวะ คือตอนนี้คือไม่เล่นนานแล้วไม่เล่นนานคือแบบ มึนจัดว่ามันเล่นยังไงเอานี่ไง เดี๋ยวพี่จะไปใช้ให้ดูแต่ก่อนอื่นเลย ต้องไปในตัวละครแล้วก็ skill ตัวนี้แล้วก็เปลี่ยน อันนี้คือมี skill หมดเลยนี่หว่า อันนี้ต้องเป็นอีกขั้นหนึ่งอะของแอร์ล็อกอะมันถึงจะมีเป็ดออกมา โอเคสวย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  ไปส่วนที่ตายกัน เดี๋ยวจะเป็นไล่คิวให้หมดนะครับผมไล่คิวให้ยับเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมขอบอกกันเลยว่าน้องๆคนไหนที่อยากดูนะครับผม คลิป หรือว่า live stream เกม Minecraft นะครับผมใครที่เป็นติ่ง Minecraft นะครับก็ไปดูคลิปพี่ได้นะครับผมวันเสาร์อาทิตย์หรือว่าวันจันทร์ ก็หมดอ่ะวันจันทร์ก็ เอาง่ายๆคือ stream ทุกวันอ่ะ ฝากกันไปดูด้วยนะครับผม อ๋อทำไมมันไม่ได้วะ อ๋อ เดี๋ยวนะ ทำไมไม่ได้อ่ะ คืออะไรวะ ทำไมมันไม่ได้วะ คือมันต้องได้ดิ ไม่สามารถใช้ skill ในขณะนี้ได้ทำไมอ่ะ ผมอยากรู้ว่าในนี้มันใช้ไม่ได้หรอครับโอเคครับผมงั้นเอาเป็นว่าน้องๆก็น่าจะเห็นแล้วแหละนะครับผมพี่ไม่เข้าไปเล่นแล้วแหละไม่รู้ว่ามันใช้ skill ยังไงเหมือนกันตัวเนี้ยเดี๋ยว ผมเคยเห็นอยู่มันดูดเลือดอะ นี่มันท่าทางแบบนี้แล้วกันนะผมดูแบบนี้แล้วกันไม่เข้าไปเล่นแล้ว อยู่ไหนวะ นี่นะผมนี่แบบนี้ นี่ หรือว่ามันต้องเป็นตัว V2 วะมันเหมือนกับไอ้เราหรือเปล่าวะตอนนี้มันต้องกว่าจะมีลูกเป็ดอะต้องเป็นขั้น2อะ เพิ่มค่า H เพิ่มค่า EP เมื่อตัวระยะ5เมตรเวลา3วิโดยที่ ในการเคลื่อนไหวแต่10วิ ไม่รู้ว่าใช้ยังไงไม่รู้อะเริ่มต้นก็เป็นแบบนี้เอา นี่แล้วก็พิเศษก็แบบนี้ที่พี่ใช้อยู่นะครับประมาณนี้เลยนะครับผม ท้าของมันประมาณนี้นะครับน้องๆลองไปสุ่มดูเมื่อกี้พี่หมดไปไม่กี่เพชรอะน้องๆหมดกี่เพชรก็ลองคอมเมนต์กันดูนะครับโอเคแล้วคลิปนี้พี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ แป๊บนึง see you again ครับบ๊ายบายเจอกันใหม่ครับ